บุคคลยุคต้นวิชชา เล่ม 2 ตอน แม่ชีทองสุขเข้าถึงธรรมเพราะขัดกระโถน ในเรื่องเหตุที่เข้าถึงธรรมนั้น แม่ชีจันทร์ขนนกยูง ซึ่งเป็นผู้ใกล้ชิดกับแม่ชีทองสุข ได้เล่าให้ฟังไว้ในหนังสือวิปัสสนาบันเทิงสารว่า พี่สุขเขาพิลึกละ ก่อนจะได้ธรรมะก็ต้องเทกระโถนน้ำหมากหมดศาลาเลย ตอนนั้นเขาเป็นแม่ค้าขายมะพร้าว พอได้ยินข่าวว่าหลวงพ่อสอนธรรมะ ก็อุตส่าห์มาเรียน ทิ้งลูกสองคนไว้บ้าน ตอนนั้นลูกก็ยังไม่โตเท่าไหร่ ใครๆที่มาเรียนพร้อมกันก็ได้ธรรมะหมด เหลือแต่พี่สุขเท่านั้น ที่นั่งเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ไม่ได้ วันหนึ่ง น้ำขึ้นเต็มฝั่ง พี่สุขเขาก็โมโหตามน้ำขึ้นมาเชียวไหมล่ะ ใครๆก็ห้ามเขา เขาก็ไม่เชื่อใครหรอก เขาคว้ากระโถนน้ำหมากเลอะๆเทอะๆ ในศาลาหลังเก่าไม่รู้กี่ใบกี่ใบ ขนเอาไปลงคลอง ขัดไป เขาก็ว่าคาถาของเขาไป เสียงพึมพำว่า กิเลสมันหนานัก ขัดมันเสียบ้างเจ็บใจนัก ใครเขาได้กันหมดเหลือคนเดียว เจ็บใจต้องขัดมันออกเสีย ไอ้กิเลสนี้ วันนั้นกระโถนขาวสะอาดหมดทั้งศาลาเลย เขาได้ธรรมะแปลกประหลาดกว่าใครหมด ใครๆเขาโดยมากก็นั่งเข้าที่ได้ธรรมะ แต่พี่สุขเขาเดินแล้วได้ ไม่ใช่เดินจงกลมจงแบนอะไรหรอก เขาก็มานั่งเรียนตั้งแต่เช้าก็ไม่เห็นอะไร เขาหิวข้าวก็ค่อยๆเดินไปซื้อข้าวที่ประตูน้ำ ขณะที่เดินนั้น ใจเขาก็ยังผูกพันอยู่กับธรรมะ เขาสัมมาอรหังไปเรื่อยๆ และค่อยๆเดินไปเงียบๆ พอจนถึงท่าน้ำ เขาก็เห็นแสงสว่างวูบขึ้นหน้าเขา แล้วจึงเห็นองค์พระ เขาบอกว่าเขาตกใจยืนตะลึงอยู่กับที่ ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร จิตก็รู้ว่านั้นพระธรรมกายแน่แล้ว ก็ปลื้มใจบอกไม่ถูก ค่อยๆเดินไปซื้อข้าว กินได้สองสามคำก็เลิก ค่อยๆเดินกลับมาศาลา บอกอาจารย์ผู้หญิง ดูเหมือนชื่อบุญช่วย อาจารย์ซักไซ้ไล่เรียงว่า เห็นข้างนอกหรือเห็นข้างใน ซักอยู่นาน จึงบอกว่าใช่พระธรรมกายแล้ว ให้พี่สุขนอนค้างศาลาอีกหนึ่งคืน และได้สอนวิชาต่อให้ และต่อมาอาจารย์ก็ขอรัตนะเจ็ดให้ พี่สุขเขาได้ธรรมะก่อน แล้วจึงมาบวช เมื่อบวชใหม่ๆ ยังไม่มีบ้านอยู่ หลวงพ่อให้อยู่ในโรงงาน นอนตรงใกล้ๆพระเจดีย์สำเภานั่นแหละ แม่ชีจันเล่าต่อไปว่า พี่สุขน่ะ ธรรมะเชี่ยวเหมือนกัน เมื่อมาบวชใหม่ๆ เขาอยู่เวรตอนดึกด้วย หลวงพ่อท่านให้ฉันไปเรียกเขาทุกคืน ฉันก็ต้องเดินไปเรียกเขา เขานอนขี้เซาจนน่าโมโห เวลาร้องเรียก พี่สุข พี่สุข ลุกขึ้นเถอะ หลวงพ่อเรียกแล้ว เขาตื่น แล้วก็ทำบิดขี้เกียจ ยกแขนซ้าย แล้วก็หลับต่อไปอีก ฉันก็ต้องเรียกเขาอยู่นั่นแหละ พอตื่นอีกทีก็ยกแขนขวายืดตัว แล้วก็หลับอีก อย่างนี้เป็นปีๆ ไม่ใช่วันสองวัน เราไม่เรียกหลวงพ่อก็ดุเรา คืนหนึ่ง ฉันโมโหเต็มที่ พอเรียกเขาตื่นล้างหน้าล้างตาแล้ว เดินไปเข้าเวรด้วยกัน เขาไม่รู้หรอกว่าฉันโมโหเขาสุดขีดแล้ว พอนั่งเข้าที่ หลวงพ่อก็ให้เขาช่วยทำงาน ช่วยคนโน้นคนนี้ เวลานั้นวิชาเขาเก่งพอดู ส่วนฉัน กายมนุษย์ยังโมโหไม่หาย พอเข้าที่กายธรรมกับกายทิพย์ก็ทำงานอย่างเย็นๆ แต่กายมนุษย์ยังไม่หมดโมโห เลยบ่นพี่สุขว่า ไอ้พี่สุขบ้า ไอ้พี่สุขบ้า ต้องให้เดินตามทุกคืน คืนละสองสามหน มืดก็มืด ยิ่งกลัวงูอยู่ด้วย ว่าเขาจนพอใจแล้วก็หายโมโห จึงเข้าที่ต่อไป ทำงานตามที่หลวงพ่อท่านใช้ พอเช้าเท่านั้นแหละ ห้องฉันแทบพังทีเดียว พี่สุขทำท่าเหมือนงิ้วตอนออกหน้าไก่ เขาวากและกระทืบเท้า มือหนึ่งเท้าสะเอว มือหนึ่งชี้หน้าฉันว่า ไอ้จัน สำคัญนัก เมื่อคืนมาด่าฉันทำไม ฉันจะตอบว่าไม่ได้ด่า ก็กลัวศีลจะขาดไปอีกข้อหนึ่ง เลยว่า ก็อยากเรียกไม่ตื่นทำไมล่ะ เลยโมโหขึ้นมาบ้างสิ นอนบิดขี้เกียจอยู่ได้เป็นปีๆ เออ เออ แล้วฉันจะตายแกต้องมาขอสมาอภัยฉันนะ ไม่งั้นแกจะต้องมีโทษ เมื่อตอนเจ็บหนักตอนนั้น ก็ให้ฉันโทรเลขไปบอกให้ครูเทียนมาขออภัยเหมือนกัน เกี่ยวข้องกันคือ ครูเทียนเป็นศิษย์พี่สุข เคี่ยวเข็ญจะให้เขาได้ธรรมะ ด่าว่าเขาทุกวันทุกคืน เขาอดโมโหไม่ไหว เลยเดินกระทืบเท้าและว่าในใจ พี่สุขก็รู้เรื่องมานานแล้ว ก็ยังจำได้ ให้โทรเลขไปเรียกตัว ขอสมาอภัยก่อนตายจากไป พี่สุขละเขาเป็นคนซน และไม่กลัวอะไรอะไรหมด วันหนึ่ง หลวงพ่อบอกว่า ไปตรวจเมืองนรกมาเท่านั้นแหละ พี่สุขเขาก็ถามใหญ่เชียวว่า เมืองนรกเป็นอย่างไร จะไปทางไหน ไปอย่างไร หลวงพ่อก็บอกให้ พี่สุขเขาก็อยากไปมั่งทีเดียว เขามาชวนฉันว่า จัน คืนนี้เราส่งกายทิพย์ไปเยี่ยมเมืองนรกกันเถิด อยากดูคนที่ตายไปแล้ว เขาจะไปอยู่กันยังไง ฉันว่าฉันไม่อยากไป ไม่ชอบดูยมบาล เขาถามว่าทำไม ฉันว่า ฉันกลัวยมบาลแกหักคอ เขาก็บอกว่า เขาไม่กลัว ฉันห้ามเขาเท่าใด เท่าใด เขาก็ไม่เชื่อ จนวันหนึ่ง ได้ข่าวว่าเขาไปจริงๆ และไปเถียงกับลูกน้องยมบาล